สวัสดีครับกับผมนายคามินชาแนล ประจำวันพุธที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นี้ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ 45 นี้นะครับ ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ผิดพลาดประการใด ด้วยกายวาจาและด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจวบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดี และรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงได้โปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอถวายพระพร ขอทุกๆพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญ จงทรงพระชนอายุยืนนาน จงทรงพยานบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ ขอพระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้า พ้นจากสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไรจะพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์ หูทิพย์ และเจโตปริยญาณ พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุ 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 กราบ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพะโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรัปปัตตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้านายคามิน ชาแนล ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ 45 นี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระ sriariya maitreya ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า